ต้อกระจกเป็นโรคของความเสื่อมไม่สามารถหายเองได้ ถ้าปล่อยไว้มันก็จะเป็นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งตาบอดได้ครับ ถ้าเป็นเรื่องของต้อกระจกแล้วเนี่ยนะฮะถ้าไม่รักษามันก็จะมัวมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ การที่จะทำให้เกิดการชะลอไปอะไรไปเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะมีประโยชน์นะฮะต้องเรียนว่าถ้าปล่อยไว้เฉยๆยังไงยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายก็คือทำให้มองไม่เห็นเลยจนกระทั่งตาบอดได้ การที่รอจนกระทั่งต้อกระจกแก่หรือที่เขาบอกว่าต้อกระจกสุกแล้วเนี่ยหมายความว่าเลนส์เนี่ยมันขุ่นมากซะจนกระทั่งแสงไม่สามารถผ่านได้แล้ว ในช่วงก่อนที่เทคโนโลยีหรือการทำผ่าตัดยังไม่ดีพอเนี่ยนะเขามักจะทำในขณะที่ต้อแก่แล้วต้อสุกแล้ว แต่ในปัจจุบันการทำเมื่อต้อแก่แล้วต้อสุกแล้วนั่นหมายถึงว่ารอให้ตาบอดก่อนค่อยทำซึ่งจะไม่เป็นประโยชน์ต่อคนทำเลยเลยเลยแล้วถ้าต้อแก่แล้วต้อสุกแล้วเนี่ยนะมันจะแข็งมากนะฮะมันจะมีประเด็นเรื่องของโรคแทรกซ้อนซึ่งตามมามากเช่นอาจจะเป็นต้อหินตามมาอาจจะเป็นโรคอย่างอื่นตามมาซึ่งจะไม่เป็นผลดีต่อระดับของการมองเห็นเราไม่ควรจะรอให้คุณภาพชีวิตแย่ลงมากขนาดนั้นจึงจะทำ